สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center นะครับ รถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม แซมมาแนะนำรถตู้กันบ้างนะครับ มีลูกค้าสอบถามแซมเข้ามาหลายๆคนเลยนะครับว่าให้ แนะนำรถตู้กันบ้างนะครับ ก็จะมาแนะนำรถตู้บ้างนะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์คันนี้แสนสามนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมรถปลดระวางจากหน่วยงานก็ตามรูปในคลิปเลยนะครับ นี่นะครับผม รถสวยครับแซมดูแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆแซมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์แสนสามเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีครับ สามร้อย อ่า หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะ อ่าดูฝากับฝาหน้าก่อนนะสวยงามนะครับ ตะเข็บด้านหน้านะครับนี่น็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ สวยงาม มา ดูกันอีกฝั่งหนึ่งหน้าตาต้องเหมือนกันนะครับเหมือนสวยงามครับ น็อตเดิมๆนะ เครื่องนิ่งๆนะครับเงียบๆเลยนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับผม นะ ที่มีต้องเก็บงานคันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ กันชนด้านหน้าเล็กน้อย นะครับ ตรงด้านนี้นะ แล้วก็จะมีด้านท้ายเดี๋ยวแซมพาไปดู อ่ะ เบาะหนังสีเทา นะครับเบาะหนังสีเทา ในส่วนของสำเนาเล่มคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สามพัน ซีซี นะครับ นี่ สวยงามอยู่นะครับ ภายนงภายใน ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับผม มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มา ต่อกันที่ด้านท้ายถือว่าเบาะยังสะอาดอยู่นะครับ ครบๆ สวยงาม นี่นะครับ ถือว่าสะอาดนะครับ นี่ด้านท้ายก็จะมีรอย เล็กน้อย นะครับ รอยขีดเล็กน้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด แล้วก็มีกล้องกล้องหลังนี่ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนะ มา น็อตฝาท้าย ไม่แคะไม่แกะนะครับ สวยงาม มีเม็ดอาร์คอยู่ครบๆสวยงามสองฝั่งหน้าตาเหมือนกันนะครับ นี่ สวยงาม นะ น็อตไฟท้าย ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สวยงามแต่คันนี้ไฟเลี้ยวด้านอ่า ไฟท้ายแตกเปลี่ยนให้นะเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วง นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับนี่คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรที่ใช้งานไป เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม มาเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวแซมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับดูกล้อง นี่ ดีเลย์นิดนึงนะครับ กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ ไม่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่กล้องของศูนย์โดยตรงนะครับต้องอ่าเป็นกล้องที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก็มีให้นะครับ นะครับ ก็มาแนะนำรถตู้กันบ้างนะครับเห็นลูกค้าสอบถามแซมเข้ามากันนะครับก็เลยรถเพิ่งเข้าก็เลย มาแนะนำให้ดูกันบ้างนะครับผม ปีสิบเก้าครับเครื่อง สามพัน ซีซีเกียร์ออโต้นะครับราคา แปดแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคายังไงก็ลองมาคุยกันดูอีกทีนึงได้นะครับสำหรับกลุ่มรถตู้นะ ที่นี่ไวมากนะครับรถตู้นะครับใครสนใจก็ มาดูรถก่อนได้เลยนะครับหรือจะจองก่อนก็ได้นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้ครับเลขไมล์แสนสามปีสองพันสิบเก้านะ ลองดูหลังคาที่บุบไหม อืมหลังคาถือว่ายังสวยอยู่นะ ปกติที่เจอก็มีบ้างครับที่รถมันสูงครับไปก็ไปขูด พวกราวสะพานพวกนี้ครับแต่คันนี้หลังคาสวยนะครับผม ก็ประมาณนี้รถตู้นะแซมเห็นมีอีกประมาณสองคันนะรถตู้เลขไมล์แสนสี่กับสองแสนนะ คันนี้น้อยสุดแล้วก็แซมดูรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็โทรหาแซมเลยศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ